สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องมิสเตอร์มิสซิสสไตล์นะคะวันนี้ออมสินพามาเบิ่งค่ะ วันนี้ออมสินอ่ะ อ่า มาประมาณสี่โมงแรกแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเกือบจะสี่โมงเลยนะวันนี้ รีกันนะคะมันจะบินกลับบ้านพายุมากเลยนะคะเดี๋ยวออมสินถ่ายเบิ่งเนาะ นี่ค่ะมาอีกแล้วนะคะเนี่ย ลมพัดนะคะลมพัดแห้งนะคะ โอ้เขาแข็งแรงมากเลยค่ะต้านลมแบบสุดๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสังเกตการบินของเขาด้วยค่ะ จะส่วนมากจะเป็นรูปตัววีนะคะทุกคนค่ะ ขยายเท่าที่โทรศัพท์ออมสินจะขยายได้เนาะ เนี่ยค่ะ ไปแล้วนะคะ ธรรมชาติสร้างไว้ค่ะทุกคนค่ะ นะคะเบิ่งธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็คือตัวกรีกนะคะทุกๆคนค่ะเนี่ยค่ะออมสินน่ะเอามาจากเว็บไซต์นะคะทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลมแรงมากนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่ากรีดนี่คือแบบก็บินแบบชิลๆมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ฟังเสียงนะคะ เสียงเขา อันนี้น่าจะเป็นอ่าที่ห้าหรือที่หกนะคะสิ่งไทยค่ะ ทุกๆคนคะนี่ก็คืองัวนะคะงัวอีกประเภทหนึ่งนะคะอ่าที่สกอตแลนด์นะคะขนเขาก็จะยาวๆแน่เลยค่ะนี่ค่ะเอ่อ how you call this cow honey? What cow?
Aber Aberdeen Angus. Aberdeen Angus.
Cow.
That's the type of cow it is.
Aberdeen Angus cow
Yeah.
นะคะอ่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่า Aberdeen Angus นะคะ Angus cow นะคะ เป็นงัวนะคะ ประเภท Aberdeen Angus นะคะนี่ค่ะฮัลโหลนะคะเอ่อที่ออมสินยืนอยู่นะคะนี่ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ <laughs> บ่ได้ใกล้เขาปานใดเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ปกตินี่เขาจะย่างไปทางอื่นนะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะ เขามาใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ ออมสินยังยินเสียงกรี๊ดอีกแล้วค่ะ น่าจะเดินทางไปอีกนะคะ น่าจะบินมาอีกฝูงหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าก็เบิ่งงัวไปก่อนเนาะเนาะ Aberdeen Angus โอ้พ่อพี่น้องเอ้ยชื่อคืออำเภอเลยนะคะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวออมสินถ่ายพอดีออมสินว่าช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะสี่โมงเย็นมันก็ค่ำแล้วนะคะ จะค่ำๆเนี่ยนะคะ เขาตุ้มมุติมีนี่ใหญ่เลยค่ะเนี่ย อาจจะเห็นชัดอาจจะเห็นบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะเนาะแต่ออมสินก็ถ่ายเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขนก็เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวนี่มีแต่ขนนะคะพ่อพี่น้อง เนี่ยค่ะ เขาหูว่าออมสินมาถ่ายนะคะ เขาก็เลยหันหลังให้นะคะได้เบิ่งแต่ตูดนะคะพ่อพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะ ออมสินก็แอบมาถ่ายด้านนี้อีกนะคะพ่อพี่น้อง เนี่ยค่ะ บริเวณที่เขาอยู่นะคะ จะอยู่สองตัวนะคะ อีกตัวนึงนู้นดำๆนั่งนะคะ ทุกคนจะไปเห็นแล้วค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะหญ้าที่เขาจะเล็มกินนะคะ พื้นที่ของเขานะคะ จะเยอะนะคะ ตรงนี้ค่ะ เอ่อ ตรงนี้นี่จะเป็นอ่า อีกเอ่อภาคหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาก็เอางัวนะคะสองตัวนะคะ มาให้เบิ่งนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าพื้นที่ในการเลี้ยงของเขาก็กว้างเหมือนกันนะคะค่อนข้างกว้างนะคะเนี่ยค่ะเบิ่งค่ะทำหมูกับเบิ่งนะคะ เพื่อบ่เป็นการรบกวนสัตว์นะคะบ่เป็นการรบกวนงัวเขาก็จะมีแนวกั้นแบบนี้ค่ะ ให้เขาส่องเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงนะคะทุกๆคนค่ะเอ่อมื้อนี้จริงๆแล้วออมสินบ่ได้คิดว่าสิถ่ายหยังให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่ามาอยากออกกำลังกายนะคะพอดีออมสินเห็น เอ่อกรีกนะคะกำลัง เดินทางเนาะกำลังบินกลับไปหม่องเขาหม่องหลังของเขาเนาะค่ะเนาะออมสินก็เลยถ่ายให้เบิ่งก็ยามเบิ่งเออเห็นงัวนะคะ <laughs> ก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะคลิปคลิปนี้กับบ่มีอีหยังจะเดินทางกลับแล้วเด้อค่ะพ่อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า